นอนดีๆลูก ทำไมชอบนอนอย่างนี้เนี่ยอายเขา หุบ แม่บอกให้หุบ หุบหุบหุบ หุบ หุบเลยหุบเลย นอนอ้าซ่า ชอบนอนอ้าซ่า หืม นอนทำไมอ้าซ่า ปะ ปะ เดี๋ยว ปะ ลุกขึ้น โบโบ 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 โบโบเอ้ย โบโบ มาดูเกิ้ลเร็ว โบโบ เอาขาลงเอาขาลงลูก เอาขาลง แม่บอกให้เอาขาลง ขู่เกิ้ล ยิ่งทำดูยิ่งทำ แม่บอกให้เอาขาลง โบโบมาโบโบ โบโบ โบโบมา ขู่เกิ้ลหุบขา หุบ แม่บอกให้หุบขา พูดรู้เรื่องไหม ขู่เกิ้ล เกิน แม่บอก แม่บอกให้หุบขา ดู Google มันทำที เร็ว โบโบมาโบโบมา โบโบมา ไม่รัก Google แล้วโบโบมา พูดไม่ฟัง ดื้อ ดื้อไม่เข้าเรื่อง เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ไม่เอา โบโบมาโบโบมา ไม่ถ่ายละ ไม่ถ่ายเกินละ ดู ดูนอน ดีๆนอนดีๆ เอาไม้มาดิเอาไม้มาสิ เอาไม้มาสิ นอนดีๆนอนดีๆลูก นอนดีๆ เกิ้ลเอาโบเอาไม้มา โบเอาไม้มา โบ เอาไม้มาสิ เป็นไรมัน หืม แยกเขี้ยว เอาอีกแล้ว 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 นิสัย เอ้า ลูกกัดหญ้า google หนูนี่ ทำไมเป็นเด็กแบบนี้เนี่ย นอนดีๆ มันน่าเกลียดลูก เออ ไม่เอาลูก ถ่ายไปนู่นเลย ทำนิสัยไม่ดี ดูข้างหลังดีกว่ามั้ง ข้างหลังสวยกว่าไหม หืม ข้างหลังหนูสวยกว่าไหม หืม เนี่ย ข้างหลังสวยกว่า กาวคัน มีมีหรอกเห็บอ่ะ กินยาเม็ดต้องเจ็ดร้อย เกาเข้าไป ลงน้ำ เล่นแต่น้ำ ดูกระดิ่งดิ กระดิ่งอ่ะ กระดิ่งอ่ะ กระดิ่งมาไว้ข้างหลังแล้ว หืม น้องมาเห็นไหม มองน้อง เนี่ยน้องมา กำมังยังไม่มีข้าว นอนเฝ้ากำมังแล้ว นอนเฝ้ากำมังแล้วเหรอ นอนเฝ้ากำมังแล้วเหรอ ฮะ นอนเฝ้ากำมังเหรอ ไอ้ดื้อ ไอ้ดื้อ google ดื้อ google ทำตัวไม่น่ารักเลย ดื้อ ดื้อมาก หืม ดูน้องดีกว่า ดูน้องดีกว่า ดูน้องสลิม สลิมร้องทำไมล่ะลูก หืม กำมังใครกำมังใคร ดูสลิมดิฟ้าสลิมสวย หืม ดูน้องเล็กดีกว่าน้องเล็กหล่อ ตะกิมก็หล่อ เห็นไหม คู่แฝด โบโบมาโบโบ โบโบ โบโบ อ่ะ ไปไปเล่น ไป อืมเอาผ้า เอาเล่นดึงผ้ากันลูกดึงผ้ากัน ดึงผ้า ดึงผ้า อืม <laughs> จะคาบไปทำไม ฮะ เอาเร็ว เล่นชักเกยอร์กับโบโบ เล่นชักเกยอร์กับโบโบเลย เร็ว วันนี้เอาผ้า เอาเร็วเล่นชักเกยอร์กัน นอนดีๆ ดูทำดูทำ ดูทำ ลุกขึ้น ลุก ขู่เกิน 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 ดูมันทำดูมันทำ อืม ขอโทษนะคะ Google ไม่เรียบร้อยนะคะ ต้องปิด ดูทำสิ เล่นคนเดียวก็ได้ เล่นคนเดียวก็ได้นะคะ หืม นอน เอา ค่ะคลิปนี้ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะดูข้างหลัง Google อ้วนตุก ค่ะขอบคุณค่ะ